เดี๋ยวแม่เร่งไฟให้ เบอร์ 5อ่ะ
Mm.
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ข้าวผัดใช่ไหม
Mm.
จับไม้ดีๆลูกจับไม้ให้มั่น เสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไปทีเนี้ย
Va?
ใส่ผักลงไปให้หมด
Ska jag hälla där?
เทลงไปเลยใช้ไม้เขี่ย ด้วย
Jag kan hälla bara släppa upp.
ใช้ไม้เขี่ยเทลงไปเลย
Mm.
ใช้ไม้เขี่ยให้หมด แล้วก็คนให้เข้ากันทีเนี้ย
Ska jag också ta isen?
ทำผัดผักให้มันสุกกว่านี้ก่อนลูกผัดผักก่อน เวลาภูมิ ผัดเนี่ยดูที่แม่ทำ
Mm.
เนี่ยเขี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเขี่ยให้มันเข้ากันอย่างเงี้ยลูก เห็นไหม
Mm.
ถ้าภูมิแตะเบาๆมันก็จะไม่เข้าเครื่องกัน ผัดลงไปสักพักนึงให้ผักมันยุบก่อน
Okej, ska jag nu ta isen?
รอเวลามันสักพักนึงก่อน เวลาที่แม่ไม่สบายแม่บอกว่าให้ทำกับข้าวให้น้องภูมิก็จะทำได้ไง รอสักพักหนึ่งก่อนก็ได้ลูก
Okej, ska jag nu?
ฮะ
Ska jag nu hälla på isen?
เดี๋ยวรอสักพักนึงก่อนดูสิผักยุบหรือยังผักสุกหรือยัง รอให้มะเขือเทศมัน สุกกว่านี้ก่อนลูก เคี้ยวโดนมะเขือเทศก็ไม่กินกัน เอาใส่ข้าวลงไปได้
Ja, men måste jag?
ใส่ข้าวลงไปได้
Måste jag? Måste jag? Ska jag nu ta isen?
ใส่ข้าวลงไป ใส่ลงไปหมดเลย
Okej.
เทลงไปเลยลูกไม่ต้องใช้มือก็ได้เทลงไปเลย ใช้ไม้เขี่ย แล้วก็คนให้เข้ากันลูกคนให้มันเข้ากันอย่าให้มันออกนอกกระทะนะ คนใจเย็นๆ ไม่ใช่ทำอย่างนั้นลูกทำเหมือนที่แม่สอน แล้วก็ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป เห็นไหมซอยย่าน่ะ
Va?
เออใส่ลงไปเลยจ้ะ
Nu säger jag då.
มันไม่เป็นไรหรอกภูมิ
Ja, nu gör jag någonting.
ใส่ลงไปเลย ใส่ให้ทั่วลูกกระจายกระจายให้ทั่ว เขย่าเขย่าให้มันให้ทั่วนะลูก
Ja.
เอออย่างนั้นแหละสกอร์ก็ อีกนิดนึงใส่ลงไปอีก เออพอละ แล้วก็เอาน้ำตาลมาใส่
Ja.
เอาน้ำตาลมาใส่ socker
Den här socker?
อ๋อ det
Den här.
อ๋อ stora socker du har
Okej, ska jag nu ta den sen?
en sked bara. Du ser sked inne, eller?
Där finns det en bra på sen perfekt ut. Lite.
ฮะ
Kör lite.
ใส่ช้อนหนึ่ง
Ja, lite mer. Mm. Hej, du samma på typ hela.
มาดูพี่ภูมิ
Ja, men.
ทำข้าวผัดให้กิน จะ ได้กินไหมวันนี้อ๋อ
Okej, det här räcker nog eller?
เอาใส่ลงไปเลยกระจายกระจายกันแล้วก็คนให้เข้ากันลูก แล้วก็คนให้มันเข้ากันทีเนี้ย
Lite mer.
พอแล้วแล้วก็คนให้มันเข้ากัน
Okej. Ska jag lägga den här?
พอเออแรมนั่นน่ะอินเนี่ยนั่นแหละ คนให้คนข้าวขึ้นมาคนผักคนข้าวขึ้นมา
Va?
เห็นไหม
Mm.
คนให้มันเข้ากันขึ้นมาอย่างเงี้ย
Okej.
ปั๊บจะกินข้าวกับพี่ภูมิไหมพี่ภูมิทำข้าวผัดกินไหม ปั๊บกินข้าวไหม ไม่กินเหรอ
Alltså nej.
อืม
Nej.
ไหน
Nej.
ไหนไหนแปลว่าเออภาษาสวีเดนมือนี่สอนคำว่าอะไรนะปั๊บ พูดคำว่าอะไรนะ ฮะ คำว่าอะไร เห็นหน้าต่าง